ผอ.รงค์ channel แล้วเข้ามาให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืม Subscribe ร่วมเป็น FC ของกันทุกคนครับพี่น้องพี่น้อง
ครับสวัสดีครับวันนี้ พาทุกท่านนะครับเพื่อนๆ ไป ฉีดสารชีวภาพนะครับกำจัดไรแดง ซึ่งมาเกาะกิน ดูดน้ำเลี้ยง ชะอมของเรานะครับเมื่อวานนี้ไปดูแล้ว เสียหาย เยอะนะครับ เก็บยอดได้นิดเดียวนะครับเพราะว่าเป็น ยอดที่เสียส่วนใหญ่นะครับ วันนี้ นี่อุปกรณ์พร้อม นะครับแล้วก็วันนี้ใช้ สารชีวภาพนะครับตัวนี้ นี่สารชีวภาพ ที่จะกำจัด ไรแดงนะครับกำจัดหนอน กำจัดเพลี้ยแป้งเพลี้ยอ่อน เพลี้ยหอยได้หมดนะครับ ไม่แน่ใจว่า ประสิทธิภาพเป็นเช่นไรนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับ แต่ที่แน่ๆคนปลอดภัยนะครับ <laughs> ไปกันเลยครับ อากาศร้อนครับวันนี้อากาศร้อนมากเลย ครับ ไป นะครับที่เขาบอกว่าเกิด ไรแดงระบาดนะครับ จะทำให้ลักษณะ มันเป็นแบบนี้นี่ครับนี่ ต้องทำลายซะก่อน ครับแบบนี้ ใบจะหยิก ยอดหยิกหมดเลยนะครับใช้ไม่ได้ นี่ ต้องตัด นี่เกิดลักษณะอย่างนี้นะครับ วันนี้เรามาฉีดกำจัดกัน นะครับ ก่อนที่จะฉีด สารชีวภาพนะครับกำจัดไรแดงก็เรียกว่าไรแดง นะครับผมก็ไม่มีประสบการณ์นะครับปลูกครั้งแรก ที่ปลูกเยอะๆแบบนี้ปกติแล้ว ปลูกแค่กอเดียว ปีนี้ปลูกเยอะ นะครับนี่เยอะมากเลยที่เป็นแบบนี้ นี่ผลผลิตหายหมดเลยนะครับแบบนี้นี่ มาเกิดใบหยิก นะครับไปเดี๋ยว ก่อนที่จะฉีด นะครับมานี่ถังฉีด สารชีวภาพก็มาเรียบร้อยนะครับ แล้วก่อนที่จะฉีดนี่เดี๋ยวเราก็ต้องมาตัดแต่งก่อน นะครับตัดแต่งออกให้หมดก่อน ไปกันเลยครับ นะครับนี่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ มองเห็นไหมครับนี่ใบ ยอด ใช้ไม่ได้เลยแบบนี้นะครับ เขาบอกว่าเกิดจากไรแดงนะครับวันนี้เราก็ต้องมาตัดทิ้งก่อนแล้วก็ เราจะฉีดยากำจัด ครับเมื่อเรา ตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัดแต่งที่ถูก ไรแดงนะครับ ดูดน้ำเลี้ยง เราก็ฉีด สาร ชีวภาพกำจัดไรแดงนะครับ ครับปรากฏว่าเรียบร้อยครับ ก็ สารว่าทำไมหากคนฉีดทำไมไม่ปิดปากปิดจมูกนะครับ เพราะว่าสารที่เราฉีดวันนี้นี่เป็นสารชีวภาพนะครับ ประกอบไปด้วยสมุนไพร10 กว่าชนิดนะครับ เลยไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ต่อคนนะครับ เพราะฉะนั้นเลย ไม่ได้ใส่นะครับบางคนสงสัยว่าทำไมฉีดยาทำไมไม่ใส่แมส ปิดปากปิดจมูกนะครับ มันเป็นสมุนไพรนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงมีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ